ใครที่กำลังมีปัญหาปวดหลังอยู่ ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมพาแพทย์แผนจีนมาให้ความรู้ถึงที่เลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ทาง YouTube และกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Kriang World นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับ ที่จะมีแขกรับเชิญครั้งแรกของรายการเลยนะครับ ตั้งแต่ทำมาไม่เคยมีใครเชิญใครไม่เคยมาเลยนะฮะ ในช่วงนี้ผมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการปวดหลังเนี่ย ก็เลยขอเชิญแพทย์จีนนะครับ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการฝังเข็มนะครับอ่าซึ่งไปจบมาจากที่ประเทศจีนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับคุณหมอแนนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอให้คุณหมอแนนแนะนำตัวเลยเนาะว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ แนะนำตัวนิดนึงนะครับหมอแนนนะครับ
อืมสวัสดีค่ะหมอแนนค่ะแพทย์จีนนภษรแสงศิวฤทธิ์นะคะหมอแนนจบแพทย์จีนจากที่มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเทียนจินค่ะปริญญาโททางด้านการฝังเข็มจากประเทศจีนค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเปิดคลินิกฝังเข็ม Clover Clinic อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะคุณเกียงก็พอดีว่าสนิทกันนี่หลอกมาให้มาช่วยให้ความรู้ค่ะหมอแนนก็ยินดีค่ะ เผอิญว่าคุณเกียงมีอาการปวดหลังแล้วก็หมอแนนฝังเข็มให้อยู่ทีนี้การฝังเข็มเนี่ยค่ะมันก็จะเข้าไปช่วยเรื่องเอ่อทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวทำให้กระตุ้นระบบประสาทระบบการไหลเวียนเลือดทำให้ลดอาการปวดของเอวหลังได้ค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งที่คนไข้สามารถทำได้เองแล้วก็สามารถลดอาการได้ด้วยเช่นกันนะคะก็คือการยืดเหยียดซึ่งวันนี้หมอแนนจะมาสาธิต ให้คุณเกียงได้ทำกายบริหารการให้พวกเราได้ชมกันนะคะโอเคค่ะมาเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เริ่มต้นคุณเกียงเอาปลายเท้าวางที่ปลายเตียงได้เลยนะคะแล้วก็ เอามือแตะปลายเท้าทั้งสองข้างเลยค่ะลงมาตรงๆถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาปวดเอวหลังอยู่ก็จะไม่สามารถ ยืดได้สุดนี่คือผ่านการฝังเข็มมาแล้วหนึ่งครั้ง ก็จะอ่อนลงนิดนึงนะคะ โอเคอันนี้เป็นท่าแรกทำค้างไว้ประมาณสิบ ครั้งไม่ใช่ เรียกว่าอะไรหนึ่งนาทีไม่ใช่สิบนาทีหนึ่งนาทีคือนับหนึ่งถึงสิบก็ได้ค่ะ
หนึ่งนาทีเหรอ
แล้วก็กางขาออก ท่าที่สองนะคะกางขาออกแล้วก็เอามือแตะลงมาตรงกลางตรงกลางก่อนค่ะ หนึ่งถึงสิบแล้วก็ไปด้านซ้าย มาด้านขวา จำนวนครั้งเนี่ยค่ะต่อหนึ่งเซตเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับแต่ละคนได้เลยนะคะซึ่งในผู้ที่มีปัญหาปวดเอวหลังเป็นมานานเป็นเยอะเรื้อรังเนี่ยอาจจะทำได้ไม่นานเราก็เริ่มจากน้อยๆก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆนะคะท่าต่อไปเอาฝ่าเท้าชิดกันแล้วก็ เหมือนทำท่าขัดสมาธิอะค่ะ มาด้านนี้ก็ได้ค่ะจะได้เห็นชัด
ไม่ปวดหลังแต่ติดพุง
ๆติดพุง อันนี้ต้องต้องฝังเข็มลดความอ้วนก่อนนะคะ
อืม
อ่ะแล้วก็เอามือเหยียดไปด้านหน้าค่ะโอเค มาด้านซ้าย โอ้โอ้โอ้ระวังนะคะระวังเดี๋ยวกลิ้ง ด้านขวาค่ะ พยายามให้มือชิดๆกันทั้งสองข้าง ตึงใช่ไหมคะตึงหน้าขาตรงนี้ด้วยใช่ไหม โอเค จบแล้วค่ะท่าที่สามท่าที่สี่ต่อเลย เอ่อคุกเข่าค่ะ คุกเข่าเหมือนท่าที่เราไหว้พระแล้วก็อันนี้เรามีตัวช่วยเริ่มต้นนี้เรามีตัวช่วยก่อนค่ะเอาหมอน กั้นไว้เซฟเพื่อความปลอดภัย แล้วเราจะให้คุณเกียงเนี่ยเอนหลังลงมาค่ะค่อยๆนะคะค่อยๆไม่เป็นไรค่ะมีมีหมอน safe อยู่ปึ๊บ ค่อยๆอันนี้ลงแรงเกินไปนะคะอาจจะหายปวดหลังแต่ว่าน็อกตายได้นะคะอันนี้ต้องค่อยๆ ตึงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
หน้าขาแล้วก็หลัง นับครั้งไว้ สิบครั้ง หนึ่งนาทีก็ได้ค่ะ สำหรับผู้ที่เอ่อเริ่มต้นอาจจะเพิ่มหมอนมากกว่านี้ก็ได้นะคะคนที่หลังตึงๆแต่ถ้าเราเพิ่มเวล เราก็เอาหมอนออกทีละใบทีละใบจนถึงแบบไม่ต้องใช้หมอนเลยโอเคน่าแสดงว่าหายแล้วค่ะถือว่าเป็นอันใช้ได้ ท่านี้จบด้วยกันเอาขาออกด้านข้างค่ะ ค่อยๆค่อยๆนะคะค่อยๆ โอเค เป็นไงคะสบายไหมคะ หมดแรง
สบายสบาย
หมดแรง
สบายแต่ว่ามันก็ตึง ตึงช่วงตรงนี้ช่วงนี้ไม่เท่าไหร่แต่แบบตรงเรามีอาการปวดหลังตรงนี้
ค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะสามารถทำได้ทั้งตอนเช้าทุกวันเลยค่ะตอนเช้าตื่นนอนมา ทำก่อนเลยเราสามารถทำบนที่นอนได้เลยแต่ว่าขอให้เป็นที่นอนที่ อย่ายุบอย่านิ่มเกินไปให้แข็งนิดนึงนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนก่อนที่จะนอนก็ทำอีกรอบหนึ่งทำถ้าทำได้แบบนี้ทุกวันแน่นอนทุกคนจะมีสุขภาพหลังที่แข็งแรงไม่ปวดไม่เมื่อยค่ะ
ก็อยากจะให้รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับและกด subscribe ในช่องผมด้วยนะครับก็ขอขอบคุณหมอแนนนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการลดภาวะการปวดหลังนะครับแล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกออฟฟิศซินโดรมนี่แหละนะครับเพราะเป็นอะไรที่ใกล้ตัวพวกเราที่สุดเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหมอแนนมากๆนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แล้วก็อย่างหนึ่งที่นอกจากการฝังเข็มแล้วนะคะ ก็ควรที่จะ มีการยืดเหยียด พี่มันคือของจริง เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดไอตอนแรกเดี๋ยวตัดเข้ามาเอาเออแต่ตอนเนี้ยไม่เอา
แต่ พี่เลยเนี่ยดูเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยจะทำงานได้ไหม ไม่เอาเอาแต่ต้นเลยโมโห
ไอ
นิสัย